ครับ สวัสดีครับวันนี้เจอช่างแมวครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อม แอร์ชิลเลอร์นะครับโรงงานนะครับ เพื่อนช่างเอามาให้ที่ร้านเลยครับ โอเคมาดูกัน option นะครับรุ่นก็ RKS-1500VC นะครับ ญี่ปุ่นหรือจีนนะไม่แน่ใจ แต่มาดูตรงนี้นะครับ รุ่นนี้แต่ว่าเขามีกระแสไฟอยู่นะครับ input นะครับ 1.9 2.4 2.2 เบรกเกอร์เป็นไฟ3เฟสนะครับ 3P 200 โวลต์ 1 220 โวลต์นะครับ แสดงว่าต้องมีหม้อแปลง R22 น้ำหนักก็ 1,500 กิโลกรัมนะครับ แรงไฟ3เฟสจะเป็น200 โวลต์หรือ220 โวลต์นะครับ แกะมาแล้วประมาณนี้ มีปัญหาบอกว่า ต่อไฟแล้วฟิวขาดนะครับฟิว control ขาด ทำงานแล้วฟิวขาดนะครับเดี๋ยว ช่างแมวไม่มีไฟ3เฟสไม่มีหม้อแปลงแปลงนะครับ แสดงว่าเป็นไฟ220 โวลต์นะครับใช้หม้อแปลงแปลงนะครับ เป็น3เฟส220 โวลต์หรือเปล่า ถ้าตาม nameplate เขาบอกนะครับ หรือว่าเพื่อนช่างไปต่อ3เฟส3เฟส380 โวลต์มันเลยตัดหรือเปล่านะครับ คอมเพรสเซอร์ก็เบอร์นี้นะ เอาที่เห็นแล้วกันไม่แน่ใจ A 3 AA 01นั่นเนี่ย เป็นอินเวอร์เตอร์หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องแกะดูกันขอแกะดูฝากันนะครับ โอเคครับแกะ ออกมาแล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเขียนว่า RST อยู่นะครับ แล้วก็มีฟิวส์2ตัว ฟิวส์ที่ขาด น่าจะเป็น2ตัวนี้แหละครับ ตอนนี้เขาน่าจะเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว ตรงนี้จะมีหม้อแปลงอยู่นะครับเดี๋ยว ต้องแกะดูหม้อแปลง จะเห็นลูกค้าบอกว่าเปิดติดนะครับแต่ว่าเวลาสั่งงานแล้ว ฟิวส์จะขาดนะครับ ดูสายไฟเข้า สายไฟเข้าก็เขียนว่า RST อยู่นะครับ RST ตรงนี้ก็มีผ่าน overload ใช้มอเตอร์ UV W UV W 2 มีตัวนี้ overload นะฮะ reset ได้ ตัด overload มีกระแสเกินก็ตั้ง overload ก็ตามนี้ แต่ว่ากี่แอมป์กี่แอมป์ แต่สูงสุดนี่เขียนไว้3น่าจะ3แอมป์แล้วอะ ตัวนี้มี7มี9 11มีจะมีปั๊มตัวเล็ก แล้วก็พัดลมนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์เท่าที่เห็น แล้วก็น้ำใส่ chiller ก็ตรงนี้นะครับ เติมน้ำตรงนี้ ก็เป็นถัง เก็บความเย็นก็เป็นสแตนเลสอย่างดี เดี๋ยวให้มาดูไซส์ เดี๋ยววัดโอห์มดูก่อนแล้วกัน โอเคครับช่างแมวก็จะ เช็คโอห์มตรงสายเข้านี่นะครับ ตรงนี้ มีกาว1 RST นี่นะครับ เดี๋ยววัดตรงนี้แล้วกัน ตรงนั้นบนนี้นะครับ มีโอห์มไหม จุดนี้มีโอห์ม 32.9K นะครับ วัด RS แล้วก็ ST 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 ก็จะมีโอห์ม 1.6 1.6K โอห์ม ต้องดูก่อนตัวไหนวิ่งมา เป็นไฟเลี้ยงคำสั่งนะครับหม้อแปลง หม้อแปลงจะเป็นสาย control หมดแล้วมั้ง จะมี opto มีอะไรต่างๆด้วยนะครับ แต่สำคัญหม้อแปลงตอนนี้ต้องมีไฟมาจ่ายนะครับ ขอไล่ดูกันว่าชุดไหน เพราะว่าสั่ง on เหมือนว่า magnetic ทำงานแล้วก็ ตัว overload จะตัดนะครับ ไอ้ตัวฟิวส์จะขาด หรือว่าตัวนี้เลยเนี่ย R กับ T นี้หรือเปล่านะครับอ๋อวัดกับ R กับ T 34K ไอ้ 34.5K เดี๋ยวต้องหาตัวไหนเป็นไฟเลี้ยงจ่ายหม้อแปลงนะครับ เจ้าแมวก็จะไฟ 220 มาจ่ายนะครับ เพราะว่าไม่มี 3 เฟสหม้อแปลงนะครับ ก็คือจะเช็คแค่ control ทำงานแค่นั้นเอง ลองดูตรงนี้ รู้สึกจะมองเห็น varistor ระเบิดอยู่นะครับนี่ ตัวนี้กันไฟเกินนะ ตัวเบอร์อะไรเนี่ย ตัวนี้หรือเปล่าช็อตอยู่หรือเปล่านะครับ นี่แตกเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องแกะตัวนี้มาดูครับ แกะมาดูแล้วครับ วาริสเตอร์ระเบิดไป2ตัวนะครับ ไฟเกิน น่าจะไปต่อไฟท่าไหน ดูเบอร์กันเบอร์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต้องซูมหน่อยแล้ว มันจะสะท้อนแสงอยู่ เบอร์นี้นะครับ 471K 2ตัวระเบิดอยู่ ป้องกันไฟเกินนะตรงนี้ ตัวหนึ่งยังรอดนะครับตัวจะช็อตตัว ระเบิดตัวเอง จะมี TNR 1 TNR 2นะที่มีปัญหาอยู่ ต่อทางเข้าหม้อแปลงอยู่หรือเปล่านะ ตัวนี้มีไดโอด bridge control เราใช้กระแสไฟเยอะหรือเปล่า ขาหม้อแปลงก็คือคู่นี้ คู่ที่ต่อวาริสเตอร์นี่แหละ ผ่าน R ตัวนี้อาจจะเป็นสาเหตุนะครับเพราะว่ามันจะ ทำงานสักพักมันจะชนกันเลยนะมองว่าไฟเกิดมาก็ช็อตตัวเองระเบิดตัวเอง ช็อตไป2ตัวตัวหนึ่งยังรอดอยู่ ต้องไล่กันมาจากไหน สำหรับกันต้องคอยนะครับ อันนี้ก็มีบอกอยู่แล้ว250โวลต์ มีคาปาคอมอยู่นะ ตัวนี้ไม่บอกคอยเท่าไหร่ แต่ดูโวลต์เขียนว่า220นะครับ คอยน่าเป็น220โวลต์นะ ถ้าต่อ380โวลต์ก็ช็อตนะครับ ฟิวขาดแน่นอน โอเคนี่ใช่ไหมก็จะมาวัดตรงนี้ ว่าตัวไหนเป็นหม้อแปลง ที่เรียงวงจร ฝั่งนี้นะครับ วัดได้ 1.6K นะครับ แสดงว่าเป็นคู่นี้ คู่ S กับ T นะครับ กับ T เป็นตัวเลี้ยง control โอเคนี่ใช่ไหมต้องต่อไฟตัว S กับ T นะครับ210 โวลต์เข้าชุดนี้ ขาวกับดำนี่นะ แดงไม่ต้องต่อนะครับต้องการมาคำสั่ง คอยนี้ต้องดูอีกทีสั่งไง แต่ที่เนี่ย ต้องลอยตัวนี้ออกก่อนนะครับ varistor ก่อนนะครับที่ว่าช็อตอยู่นะครับสองตัวนี้ ตัวนี้ไว้ protect ไฟเกินมานะครับ ต่อไฟเกินก็เขาจะช็อตตัวเองแล้วก็ระเบิดตัวเองแล้วก็ฟิวจะขาดทันที และอีกอย่างต้องลอยสายที่ไปมอเตอร์ออกให้หมดนะครับ คำสั่ง U V W เนี่ย U W 1เนี่ย พวกนี้คลายออกให้หมดจะลองเฉพาะ control นะครับ เนี่ยนี่คลายออกให้หมดนะครับ จำเอานะ U V W นะครับ จะมีเขียนอยู่นะครับ ลอยคำสั่งที่เป็นนี้ออกก็ได้หรือจะลอยข้างบนก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากจะลอยไอ้ตัวล่างมากกว่า ที่ไปมอเตอร์มากกว่านะครับ ตัว control กับช่างเขา เดี๋ยวขอลอยแป๊บหนึ่งถอดนี้ ตัวนี้เอาไฟ210มาต่อนะครับ ตัว S กับ T ตัวนี้ โอเคครับตัวนี้ก็ถอด ตัว varistor ออกแล้วนะครับ2จุดนี้ TNR1 TNR2 นะครับ ช็อตนะครับวัดขึ้นค่า ตั้ง 200K นะครับนะ เมื่อเราวัดดูมันขึ้นนะฮะ ขึ้น 32.8K นะฮะ ตามหลักต้องไม่ขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็ขึ้น 13.3K นะฮะ โอเค ก็วัดจุดนี้ T กับ S นะครับตัวนี้ขึ้น 1.8 1.8 โอเคนะครับ แล้วก็ RS RS ไม่ขึ้นเลยนะครับ โอเค ต้องขึ้นฝั่งที่มีหม้อแปลงอย่างเดียวด้านหนึ่งก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็คือไม่มีอะไรช็อต ไม่มีโหลด ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบนี้เข้ากัน จะได้ต่อสายเสียบปลั๊กมาต่อที่ S กับ T นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอต่อสายนี่กันนะ ต่อสายแป๊บนึงนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ